อยากได้ตุ๊กตาธานอสใช่ไหม
ซื้อให้พี่ปิ่นด้วยนะคะพ่อ
อ้าวก็ได้ลูกเพราะว่าพ่อน่ะรักลูกเท่ากันแล้วเดี๋ยวพ่อจะไปซื้อมาให้ปิ่นมุกแล้วก็ใบหยกนะ
ว้าวขอบคุณค่ะคุณพ่อ
นี่ธานอสตัวนี้ราคาห้าบาทเอาไปเล่นเลยไปแต่ไม่มีไฟนะ
ฮ่าเราเพิ่งดูอเวนเจอร์จบอยากซื้อตุ๊กตาฮีโร่มาเล่นจังเลยเรามีเกือบหมดแล้วนะปิ่นมุก ทำไมไม่อยากได้ตัวร้ายอย่างธานอสบ้างอะเธอก็ไปขอพ่อดูสิเผื่อพ่อจะให้
เอาเด็กๆ
เอาคุณพ่อคุณพ่อ
คุยกันอะไรเหรอลูก
พวกหนูกำลังคุยกันเรื่องของเล่นธานอสค่ะ
อยากได้ตุ๊กตาธานอสใช่ไหม
ซื้อให้พี่ปิ่นด้วยนะคะพ่อ
อ้าวก็ได้ลูกเพราะว่าพ่อน่ะรักลูกเท่ากันแล้วเดี๋ยวพ่อจะไปซื้อมาให้ปิ่นมุกแล้วก็ใบหยกนะไปไปรอในบ้านเลยลูกไป
ค่ะพ่อ
ทำไมฉันต้องซื้อให้สองคนด้วยเนี่ย ซื้อก็ได้เว้ย มาแล้วลูกตุ๊กตาธานอสที่หนูอยากได้ใช่ไหมลูก
ว้าวคุณพ่อ ว้าวขอบคุณค่ะคุณพ่อ
ต้องให้น้องเล่นก่อนสิให้น้องเบื่อก่อนค่อยเล่นเข้าใจไหมตัวนี้น่ะมันมีไฟ อย่ามาจับ เล่นเลยลูก
ขอบคุณค่ะคุณพ่อ ปิ่นมุกให้ฉันเบื่อก่อนแล้วเธอค่อยเล่นนะเอาแล้วคุณพ่อของหนูล่ะคะ
ของหนูอย่างนั้นเหรอ นี่นี่ ธานอสตัวนี้ราคาห้าบาทเอาไปเล่นเลยไปแต่ไม่มีไฟนะ ไป <laughs> ไปเล่นเลยลูกไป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 
ปะ ปิ่นมุกดูนี่ดูนี่ เดินได้ด้วยอ่ะ เอาปิ่นมุกจะไปไหนอ่ะ ฉันเบื่อพ่อรักลูกไม่เท่ากันแล้ว ทำไมพ่อรักลูกไม่เท่ากันเลยพ่อให้เราเล่นแต่ของเล่นตัวเล็กส่วนน้องได้เล่นของเล่นตัวใหญ่แทนพ่อรักลูกไม่เท่ากันอีกแล้วเหรอเนี่ย
ปิ่นมุก เป็นอะไรลูก
แม่คะพ่อรักลูกไม่เท่ากันอีกแล้วค่ะแม่พ่อซื้อธานอสตัวใหญ่ให้น้องแต่ให้หนูเล่นธานอสตัวเล็กค่ะแม่
ฮะ แม่ก็ให้เงินพ่อไปซื้อตั้งสองตัว แต่ทำไมพ่อทำแบบนี้อ่ะ
พ่อรักลูกไม่เท่ากันอีกแล้วค่ะแม่
อย่างนั้นเหรอลูกปะเดี๋ยวแม่พาไปจัดการ
โอ้มันเดินได้ด้วยลูก
ใช่ค่ะพ่อ
นี่คุณ
เอา อะไรอะคุณ
ฉันรู้หมดแล้วนะว่าคุณรักลูกไม่เท่ากันน่ะคุณซื้อธานอสตัวเล็กให้ปิ่นมุกแต่คุณซื้อธานอสตัวใหญ่ให้ใบหยกอย่างนั้นเหรอมันคือการกระทำของคนที่รักลูกไม่เท่ากันคุณไม่รู้เหรอ
ผมก็ซื้อธานอสให้ลูกทั้งสองแล้วไงคุณธานอสเล็กกับธานอสใหญ่ไงเป็นพ่อลูกกันไงเหมือนเหมือนเราใช่ไหมใบหยก
ใช่ค่ะ
ถ้าคุณรักลูกไม่เท่ากันอีกคุณรู้ไหมว่าคุณจะโดนอะไร
จะโดนอะไรอะคุณคุณจะพาลูกกลับบ้านอีกอย่างนั้นเหรอ
คุณจะโดนลงดาบยังไงล่ะ
พ่อดูเป็นพ่อที่รักลูกไม่เท่ากันอย่างนั้นเหรอใบหยก
ใช่ค่ะ มากด้วย
ปิ่นมุก ยกโทษให้พ่อนะลูกนะพ่อรู้สึกผิดแล้วจริงๆนะครั้งนี้เป็นครั้งแรกเลยนะลูกครั้งนี้เป็นครั้งแรกเลยนะลูกนี้เป็นครั้งแรกเลยนะลูกเป็นครั้งแรกเลยนะลูก ที่พ่อทำผิดกับหนูแบบนี้พ่อสัญญา ว่าครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้าย และพ่อ จะรักลูกให้เท่าๆกันยกโทษให้พ่อนะปิ่นมุก
ปิ่นมุกยกโทษให้พ่อเขาไหมลูก
หนูยกโทษให้พ่อก็ได้ค่ะ เพราะนี่มันคือครั้งแรกที่พ่อทำแบบนี้
ขอบคุณมากที่ยกโทษให้พ่อ
อืมดีแล้วล่ะคุณ